สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อย FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้กะมาเว้ามาจากันแน่เนาะครับเนาะ เรื่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าสาวน้อยโชว์เนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อปิดวงของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรืออีหล่าอุ๋งอิ๋ง ที่อยู่ในวงนี้เนาะครับ มื้อนี้ผมก็ได้เบิ่งคลิปหมดมื้อนะครับ บ่ทันหมดมื้อดอก จนบ่าย 2 เนี่ยแหละครับ บ่าย 2 ก็นั่นเนี่ย ผมเบิ่งตลอดครับพี่น้อง เบิ่งทั้งแมวล่า เบิ่งทั้งไอ้คลิปแต่ละคนลงนะครับพี่น้อง ผมเห็นแล้วก็ผม โอ้ย เป็นผมภูมิใจหลายครับพี่น้อง คนก็มาหลายอยู่นะครับ คนก็มางานมาหยัง แล้วก็อยู่งานก็มีอยู่สองวงนะครับพี่น้อง มีทั้งรถแห่ รถแห่สองคันจังซี่เนาะครับพี่น้องเนาะ ไผไปก็โอ้ย คงสิดีใจเนาะ ได้เบิ่งไอ้วงสาวน้อย ได้เบิ่งของไอ้รถแห่ของสาวน้อยนำเนาะครับพี่น้อง ก็คือมีรถแห่สองคันสิ หมอลำก็สองวงสิครับ วงหนึ่งก็คือวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮานี่แหละ ของบอสโจนะครับ ที่นั่นน่ะ อีกวงหนึ่งก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับพี่น้อง สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ของบอสโจคือกันกับไอ้เฮียหน่อยเนาะ แล้วก็ซอยกันนะครับ ตั้งวงขึ้นมาก็เลยได้กลายเป็นว่าสาวน้อยก็เลยกลายเป็นว่ามีสองวงสินะครับพี่น้อง ก็แค่ตั้งชื่อแตกต่างกันหน่อยนึง สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่นะครับพี่น้อง โอ้ย มันตื่นเต้นหลายครับพี่น้อง แล้วผมเบิ่งมื้อเช้าเนี่ย ผมเบิ่งไอ้ที่ว่าเขาเช็คซาวด์เช็คหนังนะครับพี่น้อง เช็คซาวด์เช็คไอ้นั่นนะครับพี่น้องนะ เบิ่งเขาเอิ้นกันหยังบ่ฮู้พี่น้อง เขาเช็คซาวด์กันนะ เสียงลำโพง ลองเสียงลำโพงนะครับพี่น้อง โอ้ย เสียงมันจั่งแม่นคัก เสียงมันชัดเจน สัตว์ ฟังแล้วมันชัดเจนดี เสียงทุ้ม เสียงไอ้นั่นนะครับ แต่เสียงแหลมเขาบ่ทันนำมาใส่หรือจั่งใด เห็นบ่ทันฮู้ เห็นแล้วบอกว่ายังขาดเสียงหยังอยู่ ฟังแล้วแบบ โอ้ มันเพราะครับ ฟังได้ชัดเจน เสียงเพราะจั่งซี้ ยอมรับว่าเนาะ ไอ้เสี่ยนนท์เฮานี่ ยอมรับว่า โอ้ กลายเป็นคนที่แบบว่าชอบเครื่องเสียง ฮู้จักเอาแบบเสียงแบบเปลี่ยนใหม่ๆ สิ บ่เอาอันเก่าสิ อันเก่ามันก็อาจสิเป็นแตกแน่นั่นแน่ แล้วก็เสียงก็แสบบ่ค่อยชัดเนาะ ก็ไอ้ลาวก็เปลี่ยนเสียง เปลี่ยนลำโพง เปลี่ยนหยังได้หมดนะครับ ทั้งสองวง ก็กลายเป็นของเสี่ยนนท์ทั้งสอง โอ้ย ภูมิใจหลายเลยครับ คนที่อยู่ในวงสาวน้อย คนที่อยู่ในวงนี่แหละครับ ที่คนที่มาอยู่ และแม้แต่คนเป็นมีหมอลำจั่งซี้ ก็คือภูมิใจ เพราะหยังครับพี่น้อง คนที่อยู่ในนั้นก็มีรายได้กันเกี่ยวกับหยังครับ โอ้ย ซุมื้อนี่บ่แม่นแค่ค่าจ้างเด้ครับพี่น้อง ในวงสาวน้อยเนี่ย มีแต่ละคนเฮ็ดยูทูบจั่งซี้เนาะ เอาง่ายๆนะ ฮู้ว่าการชัยจั่งซี้เนาะ เสี่ยนนท์จั่งซี้ บอมแบมจั่งซี้เนาะ ป๋อมแปมเลยนี่ ชื่อป๋อมแปมเลยนี่ ชื่อนั่นน่ะครับพี่น้อง คือว่าชื่อหลายคนอยู่ น้องเดียจั่งซี้เนาะ แล้วก็มีหลายคนที่ว่าถ่ายน้องอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮานี่ เฮ็ดให้มีรายได้เพิ่ม เฮ็ดให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเนาะ คือผมเนี่ย ผมก็มาถ่ายอีหล่านี่แหละ ที่เฮ็ดให้ผมมีคนมาติดตาม คนมาเบิ่งแหน่จั่งซี้เนาะครับพี่น้อง ผมก็ว่าภูมิใจ บ่ภูมิใจครับ ที่ได้มีคนมาติดตาม แต่ถามว่ามีรายได้ยัง ยังเด้อครับพี่น้อง จั่งใดก็คอยมาสนับสนุนผมแหน่เด้อ <laughs> เว้าไปแล้วก็ซอยสนับสนุนแท็กซี่หลงทางแหน่เด้อครับ เพราะว่ามันก็หลงทางไปเพื่อ 2 เดือนพุ้นนะ เพราะหยังไปเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วก็คนก็เลยบ่มาเบิ่งบ่หยังเลย บ่มาแยงเลย ผมก็นึกว่าสาเหตุเกี่ยวกับลิขสิทธิ์สูญหลาย ไปมาบ่แม่นครับ ผมไปเปลี่ยนช่องนำ ก็มี FC นั่นแหละ มาว่า เอ้ย ช่องหายไปไส คือเพิ่งเห็นเพิ่งเจอจั่งซี้เนาะ ก็ขอโทษหลายๆครับ FC ที่ติดตามอยู่แต่หาบ่เห็นนั่นแหละครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่มาติดตามที่มาคอยเบิ่ง จั่งใดก็ผมก็สิคอยถ่ายอีหล่าถ้าเปิดวงหรือว่าสิมาช่วงรับเชิญจั่งซี้ คันเห็นเนาะครับ คันมาแถวใกล้ๆบ้านเนาะครับ แต่ผมก็เสียดายนะมื้อนี้ผมเสียดายคักอีหลีครับพี่น้องเอ้ย ตั้งใจอีหลี ตั้งใจว่าสิไปอะครับพี่น้อง ก็เสียดายที่ว่าเป็นหยังครับ เกิดประชุมผู้ปกครองมื้ออื่นเนี่ยครับพี่น้อง ผมเลยอดเลย ตั้งใจตอนแรกว่าคันได้ไปก็ประมาณไปออกประมาณเช้า ประมาณตี 5 จั่งซี้เนาะ ไปถึงก็ประมาณเที่ยง คิดว่าจั่งซี้ล่ะ คือน่าสิโอเคจั่งซี้ ความคิดผมไว้นะ ตั้งไว้ แต่ไปๆมาๆมันกลายว่าบ่ได้ครับ ก็ต้องมีประชุมผู้ปกครองวันอาทิตย์เช้า 8 โมงซี้ ก็เลยอดเลยครับ ไปไสบ่ได้ ก็ต้องถ่าอยู่ประชุมผู้ปกครองของลูกเนาะ จั่งใดก็คอยติดตามคอยเบิ่งไปเรื่อยๆ คอยสนับสนุนนั่นแหละ แต่มื้อนี้ก็ถ้าเบิ่งนะครับพี่น้อง ก็ไผบ่ได้ไปคือผมเนี่ย ก็ซื้อไลฟ์สดเด้อครับพี่น้อง ก็ไลฟ์สดเพิ่นก็สิน่าสิมา 149 บาท ก็เข้าไปตรงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับพี่น้อง เข้าไปตรงนั้นแล้วครับเด้อ เข้าไปเบิ่งแล้วก็มันสิมีไอ้เลขบัญชีเนาะ เฮาโอนไปแล้วก็เฮาก็สิโอนสลิปก็ไปหาเขา แต่คนบ่ฮู้ก็โอนสลิปไปแล้วมันสิมีส่งมาให้เฮากดยืนยันอีกเทื่อนึงเด้ครับ บ่แม่นส่งไปแล้วสิได้เลย บ่แม่นเด้ครับ คือเขาก็ บ่อธิบายตรงนี้คือกันเด้ ที่จริงแล้วอะ ส่งสลิปแล้วต้องรอยืนยันอีกเทื่อนึง แล้วรออีกแบบยืนยันแล้วเฮาสิไปเปิดเบิ่งได้จังซี่เนาะครับ คันคนบ่ฮู้ก็สินึกว่าส่งไปทีแรกก็จบแล้ว บ่ได้กดยืนยันเนี่ย ต้องกดยืนยันนำเด้อครับพี่น้อง ถึงสิได้ คือผมนี่ก็ซื้อไปแล้วครับ ก็เปิดเบิ่งแล้วก็ได้ครับ ได้แล้วครับ ผมก็เขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วครับ ไผบ่ทันไปซื้อก็ฟ้าวซื้อเด้อครับ เดี๋ยวค่ำแล้วมันสิยาก คนสิซื้อหลายแล้วสิเข้าไปแหย่กันเนาะ แล้วเขาก็สิหาบ่เจอ หาบ่เห็น บางคนก็บอกว่า เออ คือบ่ได้เห็นเลยจังซี่เนาะครับ จังใดก็คอยติดตามคอยเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้ย จังใดก็คอยติดตามคอยเบิ่งไปเรื่อยครับพี่น้อง ลูกผมโทรตามพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคอยเบิ่งก่อน จังใดเดี๋ยวค่อยโทร <laughs> กำลังอัดคลิปอยู่พอดี ลูกก็เลยโทรตาม เดี๋ยวจังใดก็ค่อยโทรหาลูก มื้อนี้ก็สิเว้าไป บ่มีหยังหลายดอกครับ เว้าม่วนซื่อๆ แต่มื้อนี้ก็จักบ่ทันเห็นอีหล่าเลยครับ บ่เห็นคลิปอีหล่าเลยมื้อนี้ จักอีหล่าบ่ทันตื่นหรือจังใดบ่ฮู้ บ่เห็นคลิปอีหล่าขึ้นน่ะ ปกติแล้วสิมีคนถ่ายอีหล่าจังซี่ แต่มื้อนี้ผมก็งงคือกัน ผมเห็นเบิ่งแล้วผมบ่ทันเห็นครับพี่น้อง จักอีหล่าไปอยู่ไส จักไผถ่ายแน่ ผมบ่ฮู้เลยครับพี่น้อง จังใดก็ขอโทษเด้อ บ่ได้เว้าเรื่องอีหล่าเลยมื้อนี้ เพราะว่าเราเว้าแต่ว่าเกี่ยวกับวงนะครับ เกี่ยวกับงานปิดวงมื้อนี้ แล้วก็คอยซอยขายบัตรแน่หน่อยนึง จังใดก็ซอยติดตามคอยเบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่อยากเว้าหลายแล้วครับพี่น้อง เว้าไปก็เดี๋ยวก็หาว่าจ่ม <laughs> ก็จังใดก็รอเบิ่งอีหล่ามากรุงเทพฯเนาะ รับเชิญแล้วหยังนี่ก็อาจสิมีมาแถวคลับแถวบาร์อยู่แถวนี้อยู่แล้ว จังใดเฮาก็คอยติดตาม คอยสนับสนุนอีหล่าคือเก่า บ่เคยบ่คิดอย่างอื่นนะ ก็คอยสนับสนุน คอยเป็นพ่อฮักติดตามคือเก่าครับ คงอันใดที่ไปได้ก็ไป อันใดที่ไปบ่ได้ก็บ่ไปเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ